ที่บ้านมีสูตรของหมูแดงสไตล์ฮ่องกงอยู่ ส่วนของหมูกรอบเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่น จะทั้งกรอบฟูแล้วก็กรอบนาน อย่างกะเพราที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นกะเพราหมูกรอบ เราจะเน้นที่ความจัดจ้านของตัวกะเพรา ความหอมของพริกแห้ง มาทานอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบในตัวของหมูกรอบ บางวันที่ขายดีมากหมูกรอบก็จะหมดตั้งแต่บ่าย 2 โมง สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาเฟยหมูแดงหมูกรอบและกะเพราแมนค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านนะคะ ตอนแรกเปิ้ลกับแฟนเนี่ยทำร้านซีฟู้ดมาก่อน แต่เนื่องจากว่าโควิดนะคะทำให้ขายไม่ได้เลยอะค่ะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะมาทำร้านที่ลูกค้าสามารถจะสั่งทานได้ง่าย ก็เลยมาลงตัวที่ข้าวหมูแดง ส่วนของหมูกรอบเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าหมูของเราเนี่ยจะทั้งกรอบฟูแล้วก็กรอบนาน เรียกว่าหมูกรอบเป็นตัวชูโรงอะค่ะ แล้วก็ในตัวของน้ำราดด้วย ก็จะหวานพอดีพอดี ถ้าทานทั้งหมูแดงหมูกรอบราดด้วยน้ำแดงของเรา แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มดำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรสชาติที่พอดี ก็อย่างกะเพราของเรานะคะ ตัวของน้ำซอสของกะเพราเนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของร้าน แล้วก็ส่วนรสชาติเนี่ยเราจะเน้นที่ความจัดจ้านของตัวกะเพรา ความหอมของพริกแห้ง เวลาผัดเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้น้ำมันในการผัดนะคะ อย่างกะเพราที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นกะเพราหมูกรอบ แล้วก็นอกจากกะเพราหมูกรอบที่ขายดีแล้ว ทางร้านก็จะมีพวกกะเพราปู แล้วก็กะเพรากั้งก็มี อย่างบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยของทางร้านบะหมี่เนี่ยเราจะใช้บะหมี่ไข่เส้นเล็ก มันจะเหนียวนุ่มหนึบ เราจะเป็นเกี๊ยวหมูแดงที่กินแล้วเต็มคำ เพราะว่าเราปั้นก้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ นอกจากนั้นเราก็จะมี ก๋วยจั๊บน้ำข้นของเราจะเป็นสูตรโบราณ ตัวไข่ข้นปูนะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำลูกค้าถ้ามาทาน วันที่พีคๆเลยนะคะ ขายแค่เฉพาะข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยได้ถึงเกือบ 400 จาน บางวันที่ขายดีมากหมูกรอบก็จะหมดตั้งแต่บ่าย 2 โมง แล้วก็อีกอย่างคือถ้ามีลูกค้าที่จะสั่งหมูกรอบ 3 โล 5 โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้โทรมาสั่งจองก่อน ข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยจะอยู่ที่ 60 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนกะเพราก็เริ่มต้นที่ 60 บาทเหมือนกัน ถ้าหมูกรอบล้วนจะเป็นอยู่ที่ราคา 160 บาทนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจะอยู่ที่ 70 ก๋วยจั๊บก็แค่ 60 บาท ข้าวไข่ข้น 180 เองค่ะ ร้านอาเฟยหมูแดงหมูกรอบนะคะ จะมีทั้งหมด 2 สาขา จะอยู่ที่ซอยพัฒนาการ 53 เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครึ่ง ส่วนอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่อ่อนนุช 34/1 นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ถ้าคิดถึงข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ หรือกะเพราก็ให้คิดถึงร้านอาเฟยหมูแดงหมูกรอบค่ะ